เปิดมาแล้วนะครับ โอเคครับ ก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่ผมในรายการ OPK นะฮะ กับเกม Minecraft อีกแล้วนะครับ ใน map RTX On map ที่ 3 ที่ผมโหลดมานะฮะ ซึ่ง map นี้ก็เป็น map สวนสนุกนะครับ ซึ่ง ว้าว <laughs> แค่เปิดมาก็ทำให้ผมประทับใจไปแล้วนะฮะ ส่วน setting ก็อย่างที่ทุกท่านดูจาก part ที่แล้วเลยนะครับ ผมก็เปิด ray แบบสุดๆเลย 24 บล็อกหรือ 26 ผมจำไม่ได้นะฮะ <laughs> แล้วก็ปรับจอเป็น 5K นะครับ แต่ว่า render เป็น 4K เหมือนเดิมนะฮะ นี่ ก็แน่นอนนะครับว่าแสงสะท้อนตอนกลางคืนนี้มันก็ค่อนข้างที่จะสวยงาม อ้าวฝนตก โอ้โอถ้าคุณไปเที่ยวสวนสนุกแล้วฝนตกคุณคงไม่ชอบใช่ไหมอะฮะ เดี๋ยวขอปรับให้เป็น clear แป๊บนะฮะ โอ้ว้าว <laughs> นี่สิ ค่อยได้หน่อย โอ้โห แสง ชอบอะชอบอะ <laughs> รักเลยฮะ แม่ต้องบอกเลยนะครับว่าผมเป็นคนที่หลงใหลในกราฟิกสวยเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะฮะและได้กลับมาเล่น Minecraft ใน mod แบบยังไงอะในภาพกราฟิกของ Microsoft ที่เขาทำออกมาที่เป็นแบบ NVIDIA ทำออกมาเลยนี้แบบทำเป็น RTX On นี่คือแบบโอ้โหตื่นเต้นมากนะฮะ จริงๆก็ไม่ตื่นหรอกเพราะว่า <laughs> ผมเคยเล่นแล้วรอบหนึ่งนะครับ แต่ว่ารอบนั้นมันผมได้แค่ 60 เองอะ60 แล้วบางทีมัน drop ไป 30 ด้วยนะครับ FPS อะ ซึ่งวันนี้ผมกลับมากับ 3,000 ซีรีส์ตัวใหม่ของผมมันก็วิ่งขึ้นแต่ก่อนมากเลยนะฮะ นี่ โอ้ว้าว <laughs> ว่าข้างในนั้นเป็นอะไรเนี่ย เป็นเหมือนอุโมงค์เลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูกันนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับ part นี้ผมต้องขอเกริ่นไว้ก่อนนะครับ ว่าผมอาจจะพาดูได้ไม่หมดนะฮะ เพราะว่า map มันใหญ่จริงๆนะฮะ <laughs> จากที่ผมไปสำรวจนะครับ คือ map มันใหญ่มากนะครับ โอ้โห ถ้าเราดับไฟมันสะท้อนแบบท้องฟ้าด้านบนเห็นดาวนะฮะ โอ้ว้าว สวยอะ ชอบชอบชอบ <laughs> ประกอบความเฉียดแสนเพื่อมาเล่นแค่นี้ครับ ผมพูดจริงๆ <laughs> ว้าว แสงสีฟ้าด้านบนทำผมอยากนอนมากนะฮะ <laughs> ตรงนี้เป็นอะไรเนี่ย ร้านค้าเหรอ โอ้โห กระจกสะท้อนดีมากอะ พระเจ้าช่วย กล้วยตากแห้ง <laughs> สวยฮะ สวยสวยสวย ยอมรับเลย ก็ทำออกมาได้ดีจริงฮะ คุ้มค่ากับเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ผมซื้อการ์ดจอมา <laughs> ไม่รู้ฮะ ส่วนตัวถึงแม้ผมจะโดนราคา resale แต่ผมก็มีความสุขนะ <laughs> แม่เลย เราหาเงินเพื่อมาซื้อความสุขนะครับ ไม่ใช่เพื่อมาทุกข์นะฮะ นึกถึงตอนแบบยังไงอะตอนผมใช้ 2080 Ti นะฮะ กดจอ 5K มาเล่นนะมันแบบมันหน่วงอะไม่ได้ดั่งใจเลยนะฮะ <laughs> แต่พอกลับมาเล่นอีกทีนึง รู้สึกว่าการ์ดมันเพิ่มขึ้นแบบแรมมันเพิ่มขึ้นเยอะและชิปมันแบบแรงขึ้นเยอะกว่าเดิมเลยนะฮะ ตั้งแต่แบบ 2,000 กระโดดมา 3,000 เนี่ย แม่ ถ้าจำไม่ผิดตัวเดิมผมแค่ 11 กิกเองนะ ตัวใหม่นี่ 24 ไปนะ ถ้าจำไม่ผิดนะฮะ 2080 Ti 2080 Ti นี่มัน 11 กิกเปล่าวะ <laughs> จำไม่ได้นะฮะ แต่ว่าเอาไปว่าอ่ะ มาเล่นโชว์ให้ดูนะฮะ แม่ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าแมปนี้ผมเคยเข้ามาแล้วแน่นอนนะครับว่า <laughs> ตัวการ์ดจอตัวเก่าผมไม่ตอบโจทย์นะฮะผมเลยไม่อัดคลิปนะฮะ นี่สวย สวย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 ชอบชอบชอบ นี่นะฮะ โอ้เยี่ยม แต่จะให้พูดแบบตรงๆไม่อ้อมค้อมแบบไม่อวยนะฮะถ้าเป็นแบบเอาชีวิตรอด Survival ธรรมดา <laughs> ผมแบบพูดตรงเลยนะว่าผมก็คงไม่เปิด RTX on เล่นนะครับเพราะว่าอย่างแรกเลยคือผมคิดว่าแบบยังไงอะเวลาลงเหมืองไอ้แบบเนี้ย <laughs> ผมชอบแบบอันเดิมมากกว่านะฮะแต่ก็ไม่ใช่ว่า RTX on ไม่ดีนะครับสำหรับผมเนี่ยก็คือ RTX on เนี่ยที่ผมชอบแบบจริงๆเลยนะก็คือใต้น้ำนะฮะเพราะว่าใต้น้ำนี่คือมันเปลี่ยนบรรยากาศไปเยอะมากแต่ว่าเดี๋ยวผมจะโชว์ให้เห็นตอนท้ายคลิปนะฮะแต่ก่อนอื่นเราเดินสำรวจกันก่อนดีกว่า ตรงนี้มีปุ่มให้เหยียบอ่ะ อ๋อมันขึ้นกระเช้ามานะฮะตรงนี้จำได้ไหมมันจะให้เรามาชมวิวด้านบนนะฮะ นี่ก็จะเห็นปราสาทแล้วก็เห็นชิงช้าสวรรค์นะฮะ เมื่อกี้วินพันนะครับ นี่นะฮะก็มาเดินทัวร์กันเล่นๆนะฮะ โอ้ว้าว ก็สวยอยู่นะก็สวยอยู่นะ <laughs> วงเว็บก็สวยอยู่นะ <laughs> แม่ โอ้โห นับถือใจคนสร้างแมปแล้วก็คนทำกราฟิกมากฮะ เหนือชั้นจริงๆผมหมายถึงแมปนะ <laughs> เพราะว่าถ้าผมเป็นเองคงสร้างไม่ได้ขนาดนี้นะฮะ สุดยอดจริงๆเลยคนที่สร้างเนี่ย โอ้ว้าว โอ้โหฟินฮะตอนนี้ <laughs> อ้น APK ไม่รู้จะพูดไว้นะฮะนอกจากคำว่าฟินอย่างเดียว ภาพช่างเนียนตาไปอย่างนี้ แหม่เป็นไวกิ้งที่สวย โหดูท่านดูแสงสะท้อนสิฮะ พระเจ้า <laughs> แม่ถูกใจถูกใจถูกใจอย่างรุนแรงนะครับ ดูปราสาทนั่นสิฮะ โอ้ฟินทุกคน <laughs> คืนนี้นอนหลับฝันดีวะฮะ โอ้มันช่างฟินเหลือเกิน เดี๋ยวขออนุญาตทำการปรับเวลานิดนึงนะครับพอดีว่าผมเป็นคนชอบแบบยังไงอะกลางคืนมากกว่านะครับเพราะว่ากลางคืนรู้สึกมันสะท้อนแบบแสงอะไรมันแบบมันดูชัดเจนกว่านะฮะเพราะว่ามันมืดนะครับ ลาวานี่เปลี่ยนไปเยอะมากเลยฮะ <laughs> ว้าว สวยงามฮะสวยงาม ถูกใจอย่างรุนแรงนะครับต้องใช้คำอย่างนี้เลย มันก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับผมต้องเกริ่นไว้ก่อนนะครับเอาจริงๆคุณไม่จำเป็นต้องแบบประกอบคอมเฉียดแสนเพื่อมานั่งเล่นอะไรแค่นี้เหมือนผมก็ได้นะฮะเพราะว่าเอาจริงๆนะมันแล้วแต่ความสุขของแต่ละคนนะฮะ <laughs> เนี่ยอันนี้ก็เป็นความสุขเล็กๆของผมนะฮะ ว้าวว้าว well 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 นี่นะฮะผมก็พาเดินทัวร์เล็กๆน้อยๆนะฮะ โอ้ว้าวเดี๋ยวเราจะไปดูไอ้ตรง หมุนๆตรงนั้นกันนะฮะผมไม่มั่นใจว่าผมจะเรียกมันว่าอะไรดีนะฮะ เดี๋ยวลองเข้าโบสถ์เข้าปราสาทกันสักนิดหนึ่งนะครับในปราสาทผมจำได้มันนี้ มันสะท้อนแบบกระจกมันสะท้อนนะฮะผมชอบมากเลยไอ้กระจกสีๆเนี่ย เขาสร้างกี่คนแล้วสร้างกี่วันวะเนี่ยโอ้โหคือแบบ อลังการมากนะฮะ เป็นปราสาทที่สวยงามนะครับ แม่ สวยสวยสวยชอบชอบ <laughs> นาทีนี้ไม่มีอะไรจะพูดนอกจากคำว่าชอบจริงๆครับ ว้าว นี่นะฮะก็เดินทัวร์เล่นในสวนสนุกนะฮะ แม่ Minecraft นี่มันช่างไปไกลเหลือเกินนะฮะ <laughs> โอ้พระเจ้า ไปเดี๋ยวเราจะเดินดูกันแบบคร่าวๆนะฮะรู้สึกว่าเดินแม่งน่าจะช้าเกินไปผมบินเลยแล้วกันนะฮะ <laughs> นี่นะครับ โอ้โห เอาใจไปเลยนะฮะ ชิงช้าสวรรค์นี่มัน กระจกเขาทำสะท้อนออกมาดีนะฮะแวะ <laughs> น่าเสียดายที่มันนั่งไม่ได้นะฮะ แม่มันเป็นแค่พ็อปประกอบนะครับ อุ้ยดูน้ำดิน้ำสะท้อน สวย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  เอาฟิน ผมคงไม่อยากจะบอกนะครับว่าผมจะมานั่งย้อนดูคลิปนี้ตัวเองบ่อยแน่นอนนะครับเพราะว่า <laughs> ผมก็ไม่รู้นะครับว่าผมจะมีโอกาสได้เข้ามาเล่นอีกไหมนะครับเพราะว่าเอาจริงๆนะถึงคุณจะมีคอมแรงขนาดนี้แต่ เวลานะครับเวลามันคือ <laughs> มันคือตัวร้ายของผมเลยนะครับเพราะว่าแน่นอนนะครับว่า ถึงผมจะอายุ18แต่ผมก็ยังไงอะยังต้องหาเงินนะ <laughs> มันก็เลยไม่ค่อยมีเวลาเข้ามาเล่นนะฮะซึ่งวันนี้ผมก็ว่างอยู่แค่2ชั่วโมงกว่าแล้วผมก็มีเวลาทำคลิปแบบเปรียบเทียบ RTX on กับ RTX off แค่น่าจะจากที่ผมตีไปคร่าวๆ 40-50 นาทีนะฮะไม่รวมตัดต่อนะครับ แหมผมต้องบริหารเวลานิดนึงนะครับก็เลยอาจจะทำคลิปพวกนี้ได้ออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ แม่ <laughs> แต่ว่าอย่างน้อยผมก็มีความสุขนะครับที่ <laughs> ครั้งหนึ่งในชีวิตผม ประกอบคอม มานั่งเล่น RTX on แบบนี้โอ้ยเชื่อน้ำตาจะไหลวะ <laughs> คือทุกคนอาจจะมองว่ามันเป็นแบบยังไง <laughs> ต้องบอกก่อนนะครับว่าผมเป็นคนที่หลงใหลในกราฟิกแล้วผมก็เป็นคนที่ ยังไง <laughs> อธิบายไม่ถูกนะครับเอาเป็นว่าผมยอมจ่ายเพื่อ ได้เล่นมัน ต้องพูดอย่างนี้นะฮะไม่ยอมเสียเวลาเพื่อได้เล่นมัน ว้าว เป็น2ชั่วโมงที่มีค่าสำหรับผมครับทุกท่าน โอ้โห นึกถึงตัวเองตอนแบบอายุสักประมาณ <laughs> 11 12 นะครับ ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ผมขี้โม้มากนะฮะ และก็ไม่มีอะไรจริงสักอย่างนะฮะ แทบไม่เชื่อเลยนะครับว่าวันนี้ผมจะสามารถทำ ในสิ่งที่ตัวเองอยากทำได้จริงๆ โดยที่ไม่ต้องขี้โม้นะฮะ ว้าว <laughs> สวย ถูกใจไปฮะ แม่ เยี่ยมไปเลย จริงๆแล้วต้องบอกก่อนนะครับทุกท่านว่าแค่ 3060 หรือ 3050 ก็เล่นได้นะฮะ ไม่จำเป็นต้องจัดสุดเหมือนผมนะครับ เพราะว่าจริงๆผมเชื่อว่าคอมพิวเตอร์แต่ละเครื่องเนี่ย มันแล้วแต่การใช้งานของแต่ละคนนะครับ ว่าแต่ละคนถูกใจในแบบไหนนะฮะ ไม่จำเป็นต้องแบบ มีแบบ 4K 5K ก็ได้นะครับ เพียงแค่เอาตรงนะแค่ Full HD มันก็ดีแล้วนะครับสำหรับบางท่านนะฮะ แต่ว่า ถ้า <laughs> เพื่อความสุขนะฮะ ถ้าคุณอยากจะได้มันก็แล้วแต่นะฮะ อันนี้ผมก็พูด <laughs> ลอยๆไปงั้นนะฮะแหม <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรกับคนดูนะครับ เพราะว่าคลิปนี้จริงๆตอนแรกว่าจะแบบนั่งถ่ายแบบเงียบๆแล้วเดินนะฮะ แต่เพียงแค่ว่า <laughs> ผมจะเก็บช่วงเวลานี้ไว้กับตัวเองนะครับ ก็เลยมาเปิดไมค์พูดเล็กน้อยนะฮะ แหม <laughs> เหนื่อย <laughs> เหนื่อยมา 3-4 ปีเพื่อมันผมก็อยากจะ มาอัดคลิปซะหน่อยนะฮะ แหมผมตัดสินใจถูกจริงเลยนะครับ ที่ขาย 2080 Ti ทิ้งในวันนั้นและ อดทนรอจนมาถึงวันนี้นะฮะ ว้าว สวย ถูกใจไหม <laughs> จะร้องไห้แล้วนะฮะ จังหวะนี้ โอ้โห ความหลงไหลนี่พอเราได้สัมผัสมันจะ <laughs> มันทำให้เรามีความสุขจริงครับทุกท่าน แม่ นี่จะเป็น2ชั่วโมงที่มีความสุขมากๆสำหรับผมเลยนะฮะ <laughs> ฉันเหนื่อยมาแทบตายแต่มานั่งดูกราฟิกพวกนี้ โอ้โห ผ่อนคลาย ไม่อยากจะโม้นะครับว่าหลังจากที่ผมได้ขาย 2080 Ti ไปนี่ ผมไปนั่งดูแบบคลิปแบบฝรั่งที่เขาเปิด RTX on เกือบแทบทุกวันเลยนะฮะ แม่ แล้วก็มีความแบบ ทะเยอทะยานนะครับ ว่าสักวันหนึ่งกูก็จะไปเล่นแบบนั้นนะฮะ ซึ่งวันนั้นของผมก็ได้มาถึงแล้วนะฮะ โอ้ เยี่ยม <laughs> ฟิน แหม ขอชื่นชมตัวเองสัก5นาทีนะครับ <laughs> อวยเกินไปไหมเนี่ย โอ้โห สวยอะชอบชอบชอบ แม่เดี๋ยวคลิปเปรียบเทียบจะมาใน ผมจะอัดเป็นคลิปหน้านะฮะแต่ว่าตอนลงผมน่าจะเอาคลิปเปรียบเทียบมาก่อนนะครับ นี่และแน่นอนนะครับถ้าคลิปนี้มีเสียงรบกวนยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าคลิปนี้ผมอัดตอนเช้าอ่ะนะ ว้าวว้าว โอเคเดี๋ยวเราไปดำน้ำดูข้างล่างกันสักนิดน้อยนะฮะ นี่ พระเจ้าช่วย <laughs> มันช่างน่าตื่นตาตื่นใจนะฮะ RTX งอ ผมยังจำวันที่มันขายราคาถูกได้นะครับจำได้ว่า3090ตอนนั้นนี่ราคา 40,000 50,000 นะครับแต่ว่าผมต้องเลือกนะฮะตอนนั้นจำได้ <laughs> ว่าจะเก็บเงินไว้ทำทุนหรือว่าจะ <laughs> แม่เอาความสุขในวันนั้นนะฮะ ซึ่งแน่นอนนะครับหลังจากนั้นบิตคอยน์ขึ้นนะฮะและการ์ดจอก็แพงขึ้นนะฮะแต่อย่างที่ผมบอกไปนะฮะ <laughs> การลงทุนทุกครั้งมีความเสี่ยงนะครับซึ่งแน่นอนนะครับผมก็เสี่ยงจะมาถึงจุดนี้แหละแน่นอน นี่มันทำให้ผมได้ 3,000 ซีรีส์มาในราคาที่ รุนแรงแต่ก็ พร้อมจ่ายเพื่อความสุขนะฮะ ว้าว สำหรับบางท่านมันอาจจะไม่ค่อยสวยมากเท่าไหร่นะครับแต่ว่าสำหรับผมนี่คือผมว้าวนะฮะเพราะว่าลองคิดสภาพดูนะว่าเกม Minecraft เนี่ยมันออกมาตั้งแต่ปีแบบ 2003 2004 หรือเปล่าผมจำไม่ค่อยได้นะฮะ และ คุณลองดูกราฟิกแบบธรรมดามันสิ <laughs> ทำออกมาได้ขนาดนี้นี่ถือว่า โอ้โห โปรแกรมเมอร์พวกคนเขียนซอสเขียนซอสเขียนอะไรแบบของ engine นี่มึงคือมึงเก่งมากนะฮะแบบคนทำเวแบบนี้นี่คุณแม่งสุดยอดว่ะ <laughs> ไม่แปลกนะครับที่เขาจะขายการ์ดราคาแพงนะฮะ <laughs> ประสิทธิภาพดีขนาดนี้ แม่พูดไว้นะครับว่ามีเงินยังไงผมก็พร้อมจ่าย เพื่อความสุขนะฮะอย่าคิดมาก แม่ ชอบชอบชอบ <laughs> ชอบจริงๆว้าว มานะฮะทุกท่านเมื่อกี้ผมพาเล่นแบบมืดไปใช่ไหมอย่างที่ผมบอกนะครับผมชอบน้ำมากก็นี่นะฮะน้ำในตอนเช้าคุณลองสังเกตดูสิฮะ มันเป็นแสงตะไคร่น้ำเขียวๆแบบเป็นแสงส่องลงมา ให้ความรู้สึก feel เหมือนแบบคุณแบบ <laughs> ผมเชื่อว่าตอนเด็กใครก็น่าจะอาจจะเคยเล่นน้ำห้วยไอ้พวกนี้นะฮะแล้วแบบพวกน้ำตกอะไรแบบเนี้ยลองคิดสภาพดูดิว่าแบบดำน้ำแล้วน้ำเขียวๆแบบเนี้ยอุ้ยผมชอบนะ ภาพมันสวย ถูกใจอย่างรุนแรงนะฮะต้องพูดอย่างนี้ ว้าว ถูกใจเลยอะ <laughs> แต่ต้องบอกเลยนะครับว่าตอนนี้แรมการ์ดจอแล้วก็แรมเครื่องผมนี่กินไปแบบการ์ดจอตอนนี้นี่คือแบบเต็มที่นะฮะ <laughs> 70-80 เฟรมนะครับตอนนี้ แม่มีร่วงไปเหลือ 67-68 บ้างบางช่วงนะฮะตอนเนี้ย แง่แบบปรับ 5K ไปด้วยแบบ <laughs> ไหนมันโฆษณาว่าเป็น 8K ได้วะ <laughs> แม่แต่จอผมไม่ถึงนะครับ จอผมตอนนี้ยัง 5K อยู่ แต่ผมเชื่อว่าในอนาคตถ้าสมมุติ Sony Vegas รองรับไปที่แบบการ render 8K แล้วถ้าสมมุติผมมีศักยภาพและกำลังมากพอ ผมคิดว่าสักวันหนึ่งผมจะกลับมาเล่นมันอีกครั้งในเวอร์ชั่นของ 8K นะฮะ ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าการ์ดที่ผมใช้เนี่ยสามารถเล่น 8K ได้นะครับ แต่ว่าจอผมไม่ถึง 8K นะครับ ก็ต้องเสียใจกันด้วยนะฮะ 8K ผมเห็นเขาไปเล่นมามันได้ 20-30 เฟรมนะครับ ซึ่งแน่นอนผมก็จะไม่เล่นเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าผมเป็นคนที่อคติกับการเล่น 20-30 นะครับ เพราะว่า ส่วนตัวผมคิดว่ามันยังไงวะผมก็อยากจะเล่นแบบยังไงอะเราจ่ายราคาสูงไปแล้ว แล้วเราก็อยากจะเล่นให้มันลื่นนะครับ ตามเงินที่เราจ่ายไปนะครับผมก็แบบว่า ยังไงวะคนดูเสียค่าเน็ตมาแล้ว แล้วเข้ามาดูคลิปผมเนี่ยผมก็ต้องการอยากจะให้มันลื่นที่สุดเท่าที่ผมจะทำให้ท่านผู้ชมดูได้นะฮะ นี่ซึ่งตอนนี้ frame rate นี่ก็ <laughs> มองจาก NVIDIA Shadow Play นี่คือแบบ อ๋อฟินนะฮะ <laughs> แต่เสียดายนะครับ มันไม่แตะร้อยให้ผมนะฮะ <laughs> มันขึ้นแค่บางช่วงอ่ะ มันแบบยังไงฮะ ถ้าแบบ render scale มันไม่เยอะอะไรแบบนี้มันก็จะขึ้นแค่บางช่วงแต่มันขึ้นสั้นๆนะฮะ นี่ ก็ประมาณนี้นะฮะ ถูกใจถูกใจ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าคลิปนี้ผมจะพาเดินคร่าวๆนะครับ ไม่สามารถแบบ ทำออกมาเป็นคลิปดีๆได้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าเวลาเราน้อยจริงๆนะครับ แหม <laughs> ส่วนตัวผมก็แค่อยากมาลองการ์ดใหม่เฉยๆแหละ โอเคครับ เป็นยังไงบ้างครับทุกท่านสำหรับคลิปนี้ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็พามาเดินเล่นกันเกือบจะ 17 นาทีนะครับสำหรับแบบนี้ ก็เป็นสำหรับคลิปนี้ผมในรายการโอเคก็มาเดินเล่นกันให้ดูขำๆเฉยๆนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ใช่ก็อย่าลืมกดแชร์นะครับ แล้วก็แน่นอนนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามด้วยนะแหม <laughs> ผมไม่ค่อยขอให้คุณติดตามเท่าไหร่แต่ก็ติดตามได้ก็ดีนะครับ หรือไม่อยากติดตามก็ไม่เป็นไรนะครับ เอาไว้สำหรับคลิปนี้ผมไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย เดี๋ยวกลับไปทำงานแล้วบ๊ายบาย